วัดท่าหลวงพระอารามหลวง วัดท่าหลวงพระอารามหลวง หรือวัดราชดิษฐาราม ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน่านฝั่งตะวันตก ถนนบุษบา ตำบลในเมือง อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร สร้างขึ้นประมาณปีพุทธศักราช 2388 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี เดิมมีฐานะเป็นเพียงสำนักสงฆ์ ตั้งอยู่ในป่าเขตบ้านท่าหลวง อำเภอท่าหลวง จังหวัดพิจิตร พื้นที่ของวัดมีลักษณะพิเศษคือ ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน โดยมีถนนบุษบาคั่นระหว่างกลาง พื้นที่ฝั่งตะวันออกเป็นเขตพุทธาวาส ประกอบด้วยพระอุโบสถและศาลาการเปรียญเป็นหลัก ส่วนฝั่งตะวันตกนั้น ประกอบด้วยเขตสังฆาวาส โรงเรียนพระปริยัติธรรม เขตประกอบฌาปนกิจ และเขตปฏิบัติธรรมของฆราวาสเป็นหลัก โดยมีการอัญเชิญหลวงพ่อพัด พระประธานองค์เดิมมาประดิษฐานเป็นพระประธาน คำว่าท่าหลวง เป็นชื่อของหมู่บ้านท่าหลวง คลองท่าหลวง ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าหลวง ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2481 ได้เปลี่ยนจากอำเภอท่าหลวง มาเป็นอำเภอเมืองพิจิตรจนถึงปัจจุบัน ภายในพระอุโบสถ เป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อเพชร พระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะที่งดงาม และทรงพุทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งของเมืองไทย หลวงพ่อเพชร เป็นพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนรุ่นแรก หล่อด้วยโลหะสำริด ปางมารวิชัย ขัดสมาธิเพชร สังฆาฏิสั้นเหนือพระอุระ ประทับนั่งบนฐานที่มีรูปบัวคว่ำบัวหงายรองรับ สร้างมาแล้วประมาณ 882 ปี มีตำนานเล่าว่า กองทัพกรุงศรีอยุธยาได้เดินทางไปปราบขบถจอมทองที่เชียงใหม่ เมื่อเดินทัพมาถึงเมืองพิจิตร ได้หยุดพักรีพลที่เมืองพิจิตร ซึ่งทางเจ้าเมืองพิจิตรได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี สร้างความประทับใจให้แก่แม่ทัพเป็นอย่างยิ่ง ก่อนที่จะจากกัน เจ้าเมืองพิจิตรได้ไปปรารภกับแม่ทัพว่า ถ้าปราบขบถเสร็จแล้ว ขอให้หาพระพุทธรูปงามๆมาฝากสักองค์หนึ่ง หลังจากเสร็จศึก แม่ทัพจึงอัญเชิญหลวงพ่อเพชรจากจอมทองมาด้วย โดยประดิษฐานบนแพลูกบวบ ล่องมาตามลำน้ำแม่ปิง และแวะพักที่เมืองกำแพงเพชร เจ้าเมืองพิจิตรจึงได้เดินทางไปอัญเชิญหลวงพ่อเพชร มาประดิษฐานไว้ที่วัดนครชุมเมืองพิจิตรเก่า และต่อมาจึงได้อัญเชิญองค์หลวงพ่อเพชรมาประดิษฐานที่วัดท่าหลวงจนถึงปัจจุบัน จังหวัดพิจิตรจะจัดงานบวงสรวงหลวงพ่อเพชร ระหว่างวันที่ 21 ถึง 31 มกราคมของทุกปี